สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยอบ หั่นเป็นเม็ดๆแบบนี้ เอามาทำเป็นของว่างทานเล่น แปรรูปกล้วยน้ำว้าสุกที่ทานไม่ทันค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้กล้วยน้ำว้าสุกงอมที่ทานไม่ทัน เอามาแปรรูปได้เลยนะคะ เจ๊ปานมีกล้วยน้ำว้าสุกที่สุกงอมมากๆค่ะ ทานแบบนี้ก็ไม่อร่อย เพราะเนื้อจะช้ำและสุกเละ ปอกเปลือกกล้วยออกมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ กล้วยของเจ๊ปานสุกงอมทั้งหวี ก็เลยต้องเอามาแปรรูปให้หมดเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องทิ้ง กล้วยน้ำว้าบ้านเราหาง่าย ลองเอามาทำดูนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานรับรองเลยค่ะว่าติดใจแน่นอน หั่นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกล้วยหนึ่งลูกมาแบ่งสามส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำแต่ละส่วนที่ได้มาหั่นครึ่ง แล้วซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ให้พอดีคำเลยนะคะ หั่นเพลินๆไปนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานหั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้ เวลานำไปอบจะแห้งง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาใส่ภาชนะที่จะนำเอาไปอบเลยค่ะ เจ๊ปานทำในหม้อทอดไร้น้ำมัน เจ๊ปานก็จะอบในกระดาษแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอบในหม้ออบลมร้อน หรือว่าจะเป็นเตาอบ หรือนำไปตากแดด หรือนำไปจี่ในกระทะ เพื่อทำให้แห้งก็ได้เช่นกันค่ะ เจ๊ปานก็หั่นเพลินๆไปค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็วางให้ทั่วรอบเลยนะคะ ไม่ให้มันซ้อนกันมากนักค่ะ เวลาอบจะได้ไม่ติดกันค่ะ การอบผลไม้แบบนี้สามารถอบได้กับผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ จะเป็นแอปเปิ้ล กีวี สับปะรด ก็ทำด้วยวิธีนี้เช่นเดียวกันได้ค่ะ กล้วยที่หั่นได้แล้วนำมาอบได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งความร้อนไว้ที่ หนึ่งร้อย องศา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูผลงานกันค่ะ ตอนนี้กล้วยก็เหลืองสุกด้านนอกแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้ตะเกียบกับด้านกล้วย เพื่อให้ด้านในเหลืองสุกน่าทานเช่นเดียวกันค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้เนื้อกล้วยข้างในนะคะ ล่อนออกมาค่ะ เกลี่ยกล้วยจนทั่วแล้ว เราจะอบต่ออีก ยี่สิบ นาที ที่ความร้อนเท่าเดิมเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กล้วยอบเม็ดที่น่าทานมากๆ หอมกรุ่นทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ นำมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิด เก็บเอาไว้ทานเล่นเพลินๆด้วยค่ะ ได้เนื้อกล้วยหนึบๆ ความหวานของกล้วยนั้นไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะเก็บไว้ใส่สลัด รสชาติเหมือนกล้วยตากแห้งเลยค่ะ หรือเอามาใส่จาน เสิร์ฟทานเล่นได้เลยนะคะเพื่อนๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ เวลามีกล้วยสุกงอมจะได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ